ครับก็สวัสดีนะฮะ พบกับผม เดียว Investor นะครับนะในคลิป ไอ คิว Option นะครับ อันนี้ผมก็ เทรดออเดอร์ไปก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่งได้อัดคลิป <laughs> นะตัดสินใจอยู่ว่า อัดคลิปดีไหมนะครับอ่ะอันนี้ ก็ อ่ะอัดสักหน่อยดีกว่า ไม่ได้ลงนานแล้วนะครับ ก็คือช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมมีปัญหากับ ไอ คิว นิดหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องของการถอนเงิน นะไม่รู้เรียกว่านิดไหมนะนะ <laughs> เพราะว่ารอการถอนเงินเนี่ยมาประมาณ มาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเลยนะฮะ เนี่ยผมถอนเงิน ยี่สิบ กว่าวันนะแล้ว เขาบอกว่าระหว่างถอนเนี่ยตรวจสอบบัญชีอยู่ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาตรวจสอบอะไรอยู่ผมอยู่นะครับ นะ ทีนี้ผมก็ถามไปก็ไม่ตอบ <coughs> ผมก็คงได้แค่รอนะครับ ระหว่างรอนั้นผมก็ไม่กล้าเทรดเลย เพราะว่ากลัวถอนเงินไม่ได้นะครับนะ หลักที่ถอนเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับพันพันนิดๆพันกว่าดอลนิดๆนะครับ นะแต่ตอนนี้นะเงินผมเข้าแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เทรดหรือลูกศิษย์ลูกหาที่เทรด ไอ คิว เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยผมถอนเงินแป๊บเดียวได้ละ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บเลยภายในวันเดียวอะไรอย่างเงี้ย นะ นะผมก็เลย กลับมาลองดูนะครับ กลับมาลองดู น่าจะมีการปรับปรุงที่ดีขึ้นแล้วนะครับ สัญญาณสัญญาณอาจจะดีหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ ในเรื่องการถอนเงินที่เร็วขึ้นนะครับ อ่ะออเดอร์นี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ออเดอร์แรกเนี่ยจะใช้เป็นเรื่องของประสบการณ์ ส่วนออเดอร์สองเนี่ยใช้เป็น Upgrade Area นะครับ ก็อย่างที่ผมให้ดูนะครับ จุดเนี้ยผมคำนวณไว้แล้วว่ากราฟมันจะจบประมาณนี้นะครับ ซึ่ง จบตามนี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอกะนิดนึงนะฮะ ค่อนข้างเป๊ะนะครับ เป๊ะแบบเป๊ะแบบจับวางเลยนะครับ เป๊ะแบบจับวางเลยนะ อันนี้ก็อาจจะ คลาดเคลื่อนไปนิดหน่อยนะครับ ค่อนข้างเป๊ะแต่ว่ามันค่อนข้างเคลื่อนไปนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่เราต้องการอยู่แล้วว่าโซนโซนเนี้ยกราฟจบประมาณแถวๆช่วงเนี้ยนะครับ ประมาณช่วงโซนเนี้ย นะครับ อันนี้คือเราใช้การชี้เป้าเป็นหลักนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมดูตลาดแล้วนั่งดูมา ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เพิ่งจะเริ่มเทรด ตลาดค่อนข้างค่อนข้างผันผวนและพอสมควรนะครับ แล้วก็วันนี้วันศุกร์ นะก็คือ Non-Farm นะครับ ข่าวเศรษฐกิจของอเมริกานะครับ พอดีเลยศุกร์แรกของเดือน นั้นตลาดก็ค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับ ก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ <coughs> อ่ะอันนี้ได้กำไรแล้ว เมื่อกี้ผมใช้สูตรกลางตะข่ายนะครับ ก็คือใช้ระบุการชี้เป้า กดด้วยประสบการณ์นะครับ คิดว่ามันน่าจะ run trend ไปต่อสักหน่อยนะครับ ส่วนออเดอร์สองกดด้วย Upgrade Area นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมสามารถคาดการณ์ได้นะครับ ชี้เป้าจะจบได้ ก็เป็นสไตล์ของ Upgrade Area อยู่แล้วนะครับ เรื่องการชี้เป้าว่ากราฟจะจบประมาณตรงไหน พอเรารู้ว่ากราฟจบตรงไหนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ได้ทั้งขึ้นได้ทั้งลงนะฮะนะก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะ มาดูหน่อยนะครับ นี่ถ้าได้สักสามร้อยดอลลาร์นี่ก็ปิดไฟนอลแล้วนะฮะ <laughs> ตื่นมาเทรดนะครับ อืม นี่ทรงดี ขอเอากำไรมานำร่องก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่อยากเอาทุนมารวมด้วยนะครับ เห็นตลาดแล้วค่อนข้างเหนื่อยนะครับ เนี่ย <laughs> คือผมเลือกที่จะกดตำแหน่งตรงนี้นะครับนะตำแหน่งตรงนี้นะ มันก็ดีเลยครับ กราฟมันยึกยือยึกยือนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ให้กราฟวิ่งไปด้านล่างสักแป๊บก่อนนะครับ แต่ช่วงท้ายก็จะเหวี่ยงขึ้นมาด้านบนนะครับ ซึ่งเราก็จะหาตำแหน่งที่คาดการไว้รอ เออ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมเชื่อว่ากราฟจะจะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ จะพุ่งขึ้นไปได้ แต่ถึงจุดจบที่คาดการณ์ไหมเนี่ย ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาละนิดนึง ถึงละ เรียบร้อยครับ ลงต่อได้เลยครับ ไม่ซีเรียสนะครับ คุณจะลงต่อก็ได้ครับ <laughs> เนี่ยอันนี้คือเทรดด้วยจุดจบที่คาดการณ์เนี่ยมันสนุกเงี้ยฮะเนี่ยจริงๆมันน่าจะจบตรงนี้น่าจะเป๊ะมากเลยครับ จะเป๊ะแบบ จริงก็คนเรียน Upgrade Area จะรู้ฮะ จะรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำได้คือมากกว่าการชนะคือมากมากกว่าการชนะเนี่ยคือการรู้ครับ รู้นิสัยตลาด รู้การเคลื่อนที่ของกราฟเป็นหลักนะครับนะอันนี้ผมก็เห็นแล้วนะครับว่ามันมันจะวิ่งอยู่ประมาณโซนเนี้ยนะครับ ต้องมาโซนนี้ก่อน มันก็มาตามนัดนะครับ ส่วนช่วงตรงนี้ก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ เพราะดีแล้วครับ เป็นเรื่องที่ดีครับที่กราฟวิ่งอยู่โซนนี้ก่อนนะครับอ่ะนี่เราก็เทรดต่อครับ จริงนี่ผมก็เริ่มแอบกลัวแล้วนะ <laughs> เห็นตลาดแล้ว เมื่อกี้ผมนั่งวิเคราะห์ สามสิบ นาทีที่แล้วนะครับ ยังยังไม่ขนาดนี้นะ นี่เริ่มเริ่มหนักละ เริ่มดูการวิ่งนะครับ เหนื่อยเลย ที่ผมเหนื่อยเนี่ยผมไม่ได้กลัวอะไร กลัววิสุดท้ายนะครับ แล้วก็กลัวแบบกลัวลากยาวๆเงี้ยครับ เวลาทะลุปุ้งลากยาวเป็นกิโลอะไรเงี้ย นี่เหนื่อยฮะ เหนื่อย อันนี้มีกำไรมา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วนะครับ อืม โอ้โห ดู ดูครับ <laughs> ผมตั้งเป้าไว้ว่าจาก หนึ่งร้อย ไป สามร้อย ได้นี่ผมก็แฮปปี้แล้วนะครับ เผื่อไม้แก้ด้วยนะครับ <laughs> ดูทรงน่าจะลากผมยาวนะครับ นะ ไม่ออกดีกว่านะ ปรากฏไปเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เราต้องยอมรับว่ามันจะ delay นะครับ ผมพยายามหาจุดเสถียรที่สุดในการที่กราฟนิ่งๆแล้วค่อยออกออเดอร์ มันก็ยัง ก็ยังสวิงหนักอยู่ เห็นไหมฮะ เนี่ยลากยาวไปแล้ว อันตรายฮะ ทิ้งไปก่อนนะ อันนี้แรงๆก็อันไหนที่มันยากๆนะครับ พยายามจัดไปอันดับท้ายๆนะครับ อันไหนที่มันเข้าแก็บเราก็เอามาเป็นอันดับแรกนะครับ อืม รอนะฮะ อีกสักหนึ่งออเดอร์ถ้าชนะนี่ก็ถือว่าถึงเป้าหมายฮะ นะ อันนี้ถ้าตลาดยากๆเนี่ยเอาเยอะไม่ได้ครับนะ จริงๆอยากจะแก้ขัดไปสักพันดอลนะ <laughs> อยากจะปั้นหนึ่งไปหนึ่งร้อยพันดอลนะครับนะ ตลาดไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะ ลงคลิปแก้ขัดเทรดแก้ขัดไปก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ ยังทักมาถามเรื่องการเรียนส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ แบบกลุ่มนะ เดี๋ยว ผมขอ test เรื่องการถอนเงิน ไอ คิว อีกสัก อาทิตย์หนึ่งก่อนนะครับ ว่าถอนปุ๊บเข้าปั๊บระบบเขาปรับขึ้นมาดีจริงไหมนะครับนะ ถ้าเป็นตามนั้นก็เดี๋ยวเปิดสอนอีกทีนะครับ ขอเช็คระบบให้ชัวร์คนนี้ก่อนนะครับ ส่วนใครเรียนส่วนตัวออนไลน์ก็ หรือว่าเจอนัดเจอตัวเนี่ยก็ได้นะครับ ผมว่างแล้วนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็จะ อยู่กับปัญหากับ ไอ คิว แล้วก็เรื่องการวิเคราะห์กลยุทธ์เกี่ยวกับการเทรดคริปโตนะครับ นะ ก็ผมได้วิธีในการเทรดคริปโตก็คือวิธีที่ความเสี่ยงต่ำนะครับ แต่สามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้กำไรผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้แล้วนะครับ ผมตั้งชื่อว่า Fusion Rebalance นะครับ guideline ง่ายก็คือเป็นการเอา <coughs> การถือครองธรรมดากับการ rebalance เนี่ยมาผสมกันนะครับ ซึ่งถ้าใครติดตามจะทราบเรื่องการ rebalance แล้วเนาะ ใน channel ผมก็มีนะครับ แต่ใครยังไม่ดูก็ลองกลับไปดูนะครับ ดังนั้นก็วิจัยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ลองมาแล้วครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างถูกใจฮะ นะ เวลาขาดทุนเนี่ย เวลาตลาดลงหนักๆเนี่ยเจ็บน้อยครับ แต่พอตลาดขึ้นเนี่ย ได้กำไรค่อนข้าง ค่อนข้างหวือหวานะครับ แล้วก็ในตลาดที่ ตลาดที่ลงหนักๆนะครับ การหลุดดอยจะยิ่งเร็วขึ้นนะครับ ยิ่งลงลึกเท่าไหร่เนี่ย ผมยิ่งหลุดดอยเร็วขึ้น แล้วก็ใช้เงินก้อน ก้อนเดิมด้วย ไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับ นะ เดี๋ยวทำคลิปอธิบายฟิวชั่นเบื้องต้นให้ฟังนะ <coughs> อ่ะ เอายังไงฮะ กับไอตัว ไอ คิว <laughs> ผมรู้สึกว่าผมต้องโดนสักหนึ่งอ่ะนะครับ ไม่ได้ชนะทุกไม้อ่ะ ต้องมีโดนสักหนึ่งอ่ะครับ ผมเลยต้องลด ลดเรทเงินลงมาเนี่ย ผม เจออย่างเงี้ยผมรู้ตัวเลยฮะ ต้องโดนแน่ๆ สักหนึ่งออเดอร์นะครับ อื้อหือ กดไม่เข้านะครับ จริงๆผมอยากจะกดตรงนี้นะครับ นะ แต่ดีแล้วครับที่มันไม่เข้า เพราะว่าผมวัดใจสุดนะครับ ว่ามันจะ จะกระแทกกลับไหม ถ้ามันกระแทกกลับเนี่ย ออเดอร์เมื่อกี้อาจจะ อาจจะ อาจจะติดขึ้นไปนะครับ มันกระแทกลงมาแรงเกินนะครับ นะ ถ้ากดเนี่ย สมมติว่าผมเสียแน่ๆครับ เพราะดูทรงกราฟแล้ว น่าจะลังกำลังไหลนะครับ แต่ว่าที่ผมกดเนี่ย มันจะเป็นรหัส ศูนย์สาม นะครับ แล้วเป็นมุม Y นะ อยากให้กราฟมันเหวี่ยงขึ้นไปด้านบนสักหน่อยนะครับ <coughs> ก็เอา ห้าสิบเจ็ด มาทดลองก่อนแล้วกันฮะ ถ้าถึงเป้าก็ปิดได้ ถ้าไม่ถึงก็ยังมีไม้แก้อยู่นะครับ เตรียมตัวแก้รอแล้ว <laughs> รู้ชะตากรรมแล้วนะครับ <coughs> เอายังไงดี <laughs> จะออกตอนนี้หรือจะไปต่อ <coughs> เนี่ยแต่มันขัดมันขัดใจครับ อืม จะเอ๋ <laughs> เหนื่อยฮะ โอ้โห ผม รอเกอร์เลยฮะ อย่างนี้ แล้วอย่างเงี้ยครับ กราฟแหลมๆอย่างเงี้ยครับ ทิ่มอย่างเงี้ย คือคนที่ เทรดแล้วโดนที่สุดท้ายเนี่ย โห เหนื่อยเลยฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ ตอนนี้ตอนจบมันจะเป็น ห้าโมงสามสิบสาม พอดีเป๊ะ ซึ่งตรงนี้วิสุดท้าย แล้วก็อันนี้ก็ ห้าโมงสามสิบห้า เป๊ะ ก็สุดท้ายเหมือนกันนะฮะ เนี่ย ไม่กล้ายุ่งเลย <laughs> เอาไปเก็บก่อน อืม อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อดี ลงมาสักหน่อยนึง โอเค ไป เรียบร้อยฮะ ห้าสิบเจ็ดดอลลาร์ผมไปแล้วฮะ อันนี้ก็เป็นรหัส ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สาม อยู่ประมาณ เก้า เก้า เก้าศูนย์ แล้วกันนะครับ เกือบเกือบ เก้าห้า นะครับ มาร์กก่อน มาร์กตำแหน่งก่อน ประมาณนี้แล้วมั้งนะครับ หรืออาจจะต่ำกว่านี้สักนิดนึงครับ ผมกะไว้สองจุดแล้วกัน กะด้วยสายตา เอา จะลงไปไหนล่ะ ขึ้นไปก่อนนะครับ เรารู้ว่านายลงยากนะ นายต้องกลับไปก่อน นายเราเสียตังค์เราต้องตามแก้นะ <laughs> เห็นไหมฮะ เนี่ย เหนื่อยกับตลาดจริงเลยนะ เนี่ย มันจะพยายามลงไม่ได้เลยครับ เนี่ย จริงๆมันควรขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ย ยังไม่ลง มันยังจะลงต่ออีกครับ ยังไม่กลับไปหาจุดจบที่คาดการณ์เลยนะครับ นะ ผมขอดูสักต่อสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะไปไหม จริงๆถ้าไม่ไปเนี่ย อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ ลำดับจุดจบที่คาดการณ์จะต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ประมาณตรงนี้ อ่า จริงๆมันต้องอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เวลามันสไลด์นะครับ คือการไปหาจุดที่คาดการณ์เนี่ย มันจะมีสองอย่างนะครับ คือมันจะ sideway ไปนะครับ sideway ไป แล้วเราจุดที่คาดการณ์เนี่ย มันก็จะกดลงมาด้านล่างนะครับ sideway ไป อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยคือจุดที่มันต้อง ต้อง peak ลงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ นะ น่าจะตรงเนี้ยเป็น ถ้าผม ใช้วิธีการวัดแบบ Upgrade Area เนี่ย จะเห็นว่าจุดนี้เป็นจุดที่กราฟมันทิ้งตัวลงต่อนะครับ เนี่ย อืม น่าจะใช่แหละจุดนี้นะครับ คือสองอย่างที่ผมบอกนะครับ มีสองอย่างคือ มัน sideway ไปนะครับ sideway ไปหาจุดจบที่คาดการณ์กับ เอ่อ ขึ้นไปหาจุดที่คาดการณ์ด้านบนเลยนะครับ อันนี้มันเล่น sideway ไปด้านข้างนะครับ พอถึงจุดปุ๊บมันก็ลงต่อนะครับ อันนี้ก็ อธิบายคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง นะ แต่เดิมเมื่อกี้ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ นะ ต้องเข้าใจตลาดด้วยนะครับ ไม่ ไม่ค่อยตามใจเท่าไหร่ นะครับ นะ ก็อย่าแต่เรายึดมั่นในหลักการนะครับ ยึดมั่นในวิธีการเราได้นะครับ ส่วน ความผิดพลาดเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะครับในตลาดแบบนี้ผมเลยเผื่อเงินเอาไว้เป็นตัวอย่างงั้นใครที่จะเทรดวันนี้นะครับก็ ต้องคำนวณก่อนคำนวณคำนวณจุดเข้าให้ดีนะครับนะซึ่งเทคนิคคนอื่นผมก็ <laughs> ไม่รู้นะว่าเขาเทรดกันยังไงแต่ว่าผมเป็นห่วงนะครับ ถ้าจุดเข้าเราเราไม่ดีเนี่ยนะ หรือตำแหน่งของเราเนี่ยมันไม่ได้เปรียบตำแหน่งได้เปรียบผมใบ้ให้นะครับนี่คืออยู่โซนแนวต้านกับโซนแนวรับเนี่ยคือตำแหน่งที่ได้เปรียบที่สุดละ แต่ถ้าตำแหน่งที่ไม่อยู่โซนโซนแนวต้านโซนแนวรับเนี่ยหรือเทคนิคไหนผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเทรดยังไงกันแต่ถ้าอยู่ตำแหน่งที่ไม่ใกล้กับแนวต้านหรือแนวรับเนี่ยหรือ high กับ low เนี่ย โอกาสที่จะพลั้งพลาดเนี่ยค่อนข้างสูงอย่างผมเทรดมาเยอะผมก็พยายามพยายามเข้าใกล้ low ที่สุด นะเพื่อให้ low ช่วยประคองราคาช่วยประคองการการดีดลงของกราฟให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับแต่ถ้าเราไปอยู่ไกลๆจาก low อย่างเงี้ยนะเราไปกดขึ้นเนี่ย โอกาสที่มันจะสวิงมา test low พอดีตอนท้ายอาจจะมีสูง ตำแหน่งที่มันจะทะลุ low ลงไปเลยเนี่ยก็ยิ่งหนักเลยนะครับ แล้วโอกาสกลับมาเนี่ยน่าจะไม่ทันตำแหน่งนี้นั่นเอง นะนั้น ก็เป็นห่วงนะครับเรามาระวังกันนิดนึงนะครับ อ่ะส่วนคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะนัดเรียนออนไลน์ส่วนตัวหรือนัดเจอตัวเป็นคอร์สส่วนตัวนะครับนะก็ ทักมาได้นะครับช่วงนี้ว่างๆนะครับทุกอย่างที่ผมทำก็เรียบร้อยแล้วทั้งกลยุทธ์เทรดอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เงาๆฮะ <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับก็เหลือแค่รอ test ระบบ ไอ คิว ถ้า ไอ คิว ดีก็วิจัย เทคนิคพัฒนา Upgrade Area ต่อไปนะครับ อ่ะประมาณนี้มาให้หายคิดถึงนะครับสวัสดีครับ